บทแผ่เมตตาสั้นๆ แต่มีอานุภาพมากมายยิ่งนัก และใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา ใครแผ่เมตตาเป็นประจำ ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง พุทธัง อนันตัง ธัมมัง จักกวารัง สังฆัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ เป็นบทแผ่เมตตาของหลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ หลวงปู่ดู่ท่านได้เมตตากล่าวไว้ว่า บางครั้ง ดวงจิต ดวงวิญญาณ เขามีเวลาน้อย มารอบทสวดแผ่เมตตายาวๆไม่ได้ ท่านเลยเมตตา มอบบทแผ่เมตตาแบบสั้นๆ แต่มีอานุภาพมากมายยิ่งนัก ก็คือบทนี้ เวลาเราไปไหน เห็นหมาแมวข้างถนน อยากเมตตาสงเคราะห์ เขาก็รวมบุญตนเองก่อน แล้วแผ่เมตตาออกไปว่า พุทธัง อนันตัง ธัมมัง จักวาลัง สังฆัง นิพพานะ ปัจจโยโหตุ เวลาไปไหน ไปงานศพ หรือไปที่ไหนๆ เห็นคนทุกข์ยาก เห็นสัตว์ลำบาก ให้นึกถึงหน้าหลวงปู่ดู่ไว้ แล้วสวดบทนี้แผ่ออกไป นอกจากเขาเหล่านั้น จะได้บุญที่เราแผ่เมตตาออกไปแล้ว ใจของเราจะเปี่ยมด้วยความสุข พรหมวิหารเกิดขึ้นในใจ ทรงอารมณ์ดีตลอดเวลา ชีวิตมีแต่เจริญรุ่งเรือง กราบสาธุ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ด้วยเสียงกล้าว และขออนุโมทนาสาธุกับญาติธรรมทุกๆท่าน